เออ
โดยกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กะมาพบมาพ้อกับสาวบุญตา กะมาวัดถ้ำเจีย กะมาหลายคู่หลายคน ผู้ทั้งท้าวสุธา สบายดีเด้อ คนงามมื้อนี้
สบายดีเด้อ
โดยน้องพลอย
เป็นมะยุมะยะทุกคนเลยมื้อนี้
ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนอ้าว
สบายดีน้องซัน น้องซันก็มา น้องอวนตา สบายดีลูก โดยผู้แม่เพิ่นหลายคน
มาทางนี้ได้นะ
ปล่อยไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอี่ยนก็ได้มาขอพรพญานาคว่านี่เนาะ อ้าว อ้าว ลูกข่อยไปแล้วเว้ย ไป ไปลูกไป ผู้สองสาวขอพรแล้วล่ะบ่ แล้วแหละ โดยสบายดี เธอ ลูบข้องบ่ <laughs> อ๋อ ดังแท้น่ะ
ดังอยู่บ่
ดังเลยเด้
บ่แม่นเสียงข่อยซัดแล้วบ่
<laughs> เออ ดังแล้ว ดังแล้ว สาวสุธา
คือฝืดแท้ คือบึ้งๆ อยู่
ฝืดบ่ เออ อธิษฐานหยังเด้ คือดังคักแท้เนาะ พญานาคเพิ่นพ่นน้ำฮ้อนโพดเนาะ มาขอพรเด้อพี่น้องเอ้ย บุญนำกันเด้อเนาะ FC ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศ อยู่วัดถ้ำเจียพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางไหนล่ะลูกข่อยนะ จ๊ะเอ จ๊ะเอ <laughs> ไปให้พ่อน้องชมเพิ่นนั่นแหละ
ขอพรอยู่จุดนี้เนาะทุกคน
ข่อยยังบ่ได้พอจุด ได้แต่ปล่อยเอี่ยน ข้าแต่เลี้ยงลูก ใช่ล่ะ
มาเบิดครอบครัวเนาะ
แม่น
หม่องนี้แบบว่าเพิ่นบะบ่
แม่น เพิ่นบะแล้วเพิ่นได้ เพิ่นมาถวายเนาะ มีไข่มีหยัง แม่น บนไว้หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ หรือว่าถืกเลขบ่ หรือว่าในหน้าที่การงานบ่เนาะ โอ้ ชุมเจ้าคือบ่เอาธูปเสี่ยงโชคอันนี้ฮะ ข่อยแฮงอยากได้แล้วข่อยเลขไทยมื้ออื่น เอา เฮาผู้ละอัน
บ่ได้อันก็บ่ได้มีเฮ้ย
แม่นอันก็บ่มี
อ้าว หันตาลักได้ตาใบ้เสียแล้ว
ไปไหว้เสียแบบนี้
ธูปบ่หลายเอา
พี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นไง สบายดี
สบายดีเด้อ
เช้าละบ่
ไคแน่
อัปเดตตั้งแต่ออกมาอยู่บ้าน กะพาเพิ่นมาทำบุญเจ้า
มาปล่อยเอี่ยนมื้อนี้
ปล่อยเอี่ยนทำบุญวัดถ้ำเจีย จะได้สบายใจบ่
สบายใจแล้ว เพิ่นมาบุญ มาบัดนี่ เป็นมาเป็นเทื่อที่สองแล้ว
สองเทื่อนี่แหละเนาะ
สองเทื่อแล้ว
โดย มาแต่ปีที่แล้วพุ้นเนาะ
เออ ปีนี้ก็ได้อันครอบครัวมานำเบิด เบิดทุกคน
ຫຼາຍຄົນໃຊ່ນະ ເອີ ລອດ ລອດ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ. ໃຊ້ລູກ ໃຊ້ ໃຊ້ ພີ້ ພີ້ ນີ້
ນີ້ ເດນນ້ຳເອື້ອຍ ເດນນ້ຳເອື້ອຍເດີ. ຮະ
ໄປ ພາພວກເພິ່ນໄປປ່ອຍປາ ອັນບໍ່ແມ່ນ <laughs> ໃຫ້ອາຫານປາກ່ອນ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ມາເບິ່ງກັນເດີ ຈູດແລ້ວແລ້ວ. ເລກຫຍັງອັນນີ້ 654 ພີ່ນ້ອງເອີຍ 654 ບໍ່ ສີ່ບໍ່ ຫຼືໜຶ່ງ ເບິ່ງກ່ອນ.
ຍັງບໍ່ໝົດບໍ່ຫະ?
ຍັງ
ຍັງບໍ່ໝົດຢູ່ຂອງເຈົ້າ.
51 ບໍ່ 51 ບໍ່ແມ່? 51 ເນາະ.
ເອີ ໜຶ່ງ ເລກໜຶ່ງ.
ໂອ້ 651.
ໃສ ຫົກ
ເດ້ ຕົວເທິງເລກຫົກໄດ້ແມ່.
ເອີ ນີ້ເດ້ ຄົນລະວ່າເລກສາມ
ບໍ່ ເລກຫົກເນາະ.
651.
ຫົກເນາະແມ່ເນາະ.
ເອີ
ບໍ່ວ່າເພິ່ນ
651 ແມ່ນແຫຼະ.
ເລກມາ. ອັນນີ້ຂອງແມ່ບໍ່?
ຈ້າ ເບິ່ງມັນຊິອອກ 74.
ເບິ່ງຂອງສາວສຸທາກ່ອນ. ໂອ້ ຂອງເພິ່ນ ໂອ້ ມີແຕ່ເລກເຈັດ ເຈັດຫຍັງ?
ເຈັດຫຍັງ?
738 88 ບໍ່ ຫຼື 38?
ຂໍເລກ 6 ໂມງ. ຊື້ 6 ໂມງ 7 ໂມງ.
ໂອ້ ໄປຫາລູກຊາຍກ່ອນ ເພິ່ນອັນນັ້ນບໍ່ ໃຫ້ອາຫານປາ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາໂທ້ ບໍ່ ນີ້ ຄຳແທ່ງຫຼາຍແທ້ ທອງຄຳແທ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ອັນນີ້ຄືເພິ່ນແບບວ່າ ເພິ່ນໄດ້ດີເນາະ ເພິ່ນໄດ້ ຂໍມີໂຊກມີລາບ ແລ້ວກໍເພິ່ນມາຖວາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ກິນອະໄລຄະ? ກິນຫຍັງ? ໂອ້ຍ ກິນເຮຍເຊົ້າໆ <laughs> ພໍໆ ເຢັນໆ ມາເບິ່ງປານຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ປາຫຼາຍແທ້ຂອງປາ.
ປາໃນຄຳ ປາດຸກ.
ຊິຍ່າຫຍັງໂຕ?
ຕາຍແລ້ວ.
ເພິ່ນຄືບໍ່ມາຕັກອອກເນາະ ມີແຕ່ຕັກບໍ່?
ເຫັນເດ້ ເພິ່ນບໍ່ຈັກ ຈັກ.
ເດ້ໆ ແນວຕັກນີ້ເບິ່ງ ນະ ໄປເບິ່ງໄວ້ ອັນນີ້ແນວຕັກ.
ແນວຕັກປານະ.
ເອົາມາຕັກ ເອົາຕັກມາແປະໄວ້ນີ້ໄດ້ ຢ່າມັນເນົ່າເນາະ. ໂອ້ ກິນກັນເອງບັດນີ້.
ໂອ້ ກິນນີ້ ກິນນີ້ ປາທອງເກືອບໂດນກິນນະ.
ບໍ່?
ເອີ.
นั่นเด้ นั่นแล้ว เป็นไม้เด้ หักแล้ว ไปแล้ว บ่เห็นซ้ำบัด โธ่ เย็นเด้บาดเนาะ
ใช่ ใช่
พี่น้องปล่อยไหม
ของให้ถุงนึงอะ เอามาอุ้มไปให้สิปล่อย
ปล่อยปลา ปล่อยปลา
เถอะ ทางไหนเด้เนาะ
นี่เสียงเลย
ใช่นะ ปล่อยให้กินไว้ละบ่
ไม่พลอยให้ไม่
นี่
ไป ของใหญ่พี่น้อง ไปลูบเบิ่งกันเด้อ ไปทางใดเด้เนาะสาว มาพี่ <laughs> เฮ็ดได้ดังว่า ก็อากาศก็ดีแด้บัดเนาะ ผมหันแดดเปรี้ยงเลยพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ เพิ่นให้ขึ้นอยู่บ่นี่ เพิ่นให้ขึ้นอยู่บ่ชุมเจ้า บ่สว่าง เพิ่นให้ขึ้นอยู่บ่
เพิ่นให้ขึ้นอยู่หั่นแหล้ว
คือมีแต่ขี้ฝุ่นได้ <laughs> โธ่
ไปใช้วัดวาอาราม
สวยสดงดงาม แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ทำความสะอาดบ่
เออ ยังบ่ทำความสะอาด
เอาลูกเบิ่ง
ดูเบิ่งลูก อธิษฐานนะแม่
ลูกอีก ลูกอีก อธิษฐานเอา
ทุกคนในลูกของแล้วก็ลูกได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ขอพรบางขอ
ขอพรอธิษฐานเอาเด้อ เพื่อบุญบารมี
โอ้ บ่ได้บ่
โดยบางทีก็อาจจะ
มานำกันหลายคน สามสี่ห้าคนมื้อนี้
เป็นไปบ่ได้ก็เลยบ่ดังเนาะ
เป็นไปบ่ได้เนาะ น้องเบิ่งน้อง
อันนี้ นั่น สลายดังเลย โอ้ วัดวาอารามก็กว้างอยู่เนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ทำความสะอาด บ่มีพนักงานทำความสะอาดบ่
ໃຫ້ນ້ອງອ້ວນດັງບໍ່? <laughs> ບໍ່ ພໍ ຢ່າໃຫ້ນ້ອງກິນເຢັນນະ. ເອີ ດັງແລ້ວ ໄປ ໄປ ເອີ
ໄປລົງບາດນີ້ໄປ.
ໄປ.